เหลือจะเชื่อเด็กน้อยในรูปคู่ซีเจอกันอีกทีเป็นคนดังไปซะแล้วค่ะ ดาราสาวนุ่นสุทธิภาคงแนวดี ไอดอลสาวอารมณ์ดีได้แชร์โมเมนต์ความทรงจำแสนพิเศษ ในตอนที่ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับซีศิวัฒน์พระเอกหนุ่มขวัญใจเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วมาเทียบกับภาพคู่ในยุคปัจจุบันค่ะ ซึ่งขณะที่ทางฝั่งของซีศิวัฒน์เองหลังจากที่ทราบเรื่องราวดังกล่าว เจ้าตัวก็ได้เข้าคอมเมนต์ตอบกลับนุ่นสุทธิภาเช่นกันว่า ห้าห้าห้า เพิ่งเข้าไปดูมีเด็กน้อยแอบปลื้มว่ะ ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาเห็นต่างพากันฟินกับโมเมนต์คู่นี้น่าดูกันเลยทีเดียวค่ะ